สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะพลายดอยน้องไพริน Channel นะคะ เนื่องจากเมื่อคืนนะคะ ฝนตกนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังอากาศครึ้มๆอยู่นะคะ เราไปดูสถานที่ที่น้องอยู่กันเลยนะคะ ว่าจะแฉะไหม น้องไม่มีหลังคานะคะ ไม่มีบ้านนะคะ เวลาฝนตกมานะคะ น้องก็จะเปียกแล้วก็แฉะตัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะแม่ๆนี่นะคะ คุณยายกระแต ตัวขาวจังเลยคุณยายกระแต ตอนนี้นะคะ พ่อควานก็ยังไม่ทำความสะอาดนะคะ พ่อควานยังไปตัดหญ้านะคะ ดูพลายดอยพลายดอยก็ กับเพื่อนเลยนะคะ เล่นดินนะคะ เวลาฝนตกก็จะเล่นดิน นี่นะคะ ตัวน้องก็จะขาวหน่อยนะคะ อันนี้พลายดอยนะคะ เชือกนี้พลายดอย เวลาแดดมาก็ร้อนจัดนะคะ เวลาฝนมาก็เปียก เดี๋ยวเราไปถามข่าวน้องไพรินกันเลยนะคะ นี่นะคะ น้องไพรินอ้าว น้องไพริน เห็นไหมเรียกก็เดินมาเลยนะคะ น้องไพริน สวัสดีค่ะน้องไพริน ตัว มีแต่ดินนะคะ ตัวขาวเป็นโอวัลตินเลยนะคะ วันนี้นะคะ น้องไม่ได้ไปวังทะลุนะคะ หยุด2 วันนะคะ อาทิตย์ละ2 วันจันทร์อังคารนะคะ วันนี้น้องจะไลฟ์สดขายผลไม้นะคะ เพื่อสะสมคะแนนนะคะ ให้ไปซื้อหญ้าสับปะรดนะคะ ให้น้องๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ออมสินกันเลยนะคะ ไปหาพี่ออมสินดีกว่า วันนี้นะคะ วันหยุดก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ พี่ออมสินเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ยมีแต่ตัวขาวๆเลยค่ะวันนี้ พ่อควานอ้าวสวัสดีอยากกินแล้วค่ะพ่อควานยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะ ลูก รอก่อนนะคะ หนุ่มรอของเรานะคะสีดออมสินนะคะ อ้าวสวัสดีเราอยากกินหญ้าแล้ว ยังรอพ่อควานนะคะ หลังจากไปตัดหญ้ามานะคะ พ่อควานก็จะทำความสะอาดหลักนะคะ ให้น้องๆแล้วก็ให้น้องกินน้ำนะคะ วันนี้พี่ ออมสินไม่เหงานะคะ เพราะว่าวันหยุดไม่ได้ไปนะคะ เราจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ที่ น้องอยู่นะคะ นี่นะคะ เราขอจบกับคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันไลฟ์สดนะคะ ขายผลไม้นะคะ แวะมาอุดหนุนน้องด้วยนะคะ ทางเพจน้องไพลินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ในช่องพลายดอยน้องไพลิน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ